ท่านบรรดาท่านสาธรรมิกะทั้งหลาย และบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย เวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึง แต่ได้ว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐาน สำหรับเรื่องนรก ก็ได้กล่าวให้กับบรรดาท่านทั้งหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสมควร เพราะว่าเรามายับยั้งกันถึงล่างขั้นโลโลกันตนรก แต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้ว ก็เป็นแต่เพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้น ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มีความสนใจในด้านนรกสวรรค์จริงๆก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุสมณเณรทั้งหลาย พยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือปฏิปจักขุญาณ การปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมโนมยิทธิหรือทิพจักขุญาณนั้น องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสไว้อย่างนี้ คือหนึ่งทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน รักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่ง ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอย จิตตะตั้งใจไว้เสมอ วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาผลแห่งการปฏิบัติ แต่ความจริงการปฏิบัติในสำนักของเราได้รับการ รับฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังมีบุคคลบางท่าน มากล่าวว่ามีพระบางรูป ที่ทำตนคล้ายไม่ใช่พระมีอยู่ อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อ แต่บางทีเจตนาของท่านจะบริสุทธิ์ และการกระทำอาจจะพลั้งพลาดไปนิดหน่อย ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวัง เพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราย่อมมีจิตใจไม่เสมอกัน ขอทุกท่าน หมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดยังไง เราฟังกันทั้งระเบียบเราฟังกันทั้งวินัย ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นพระนิพพาน ได้ขอท่านหลายจงระมัดระวังในจริยาของตน จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดี ถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีเราก็ลืมมองความชั่ว เคยพูดไว้เสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโทษโจทย์ความผิดของตนเข้าไว้ จึงกระทั่งจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่า พระอยู่ที่ไหน ก็ได้ตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติ ไม่ที่อยู่ที่หัวโล้นหรือว่าห่มผ้าเหลือง <coughs> ท่านผู้นั้นมากล่าวว่า พระบางท่าน ที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่ อันนี้ผมก็ ไม่ทราบว่าองค์ไหน <coughs> ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจิตในการปฏิบัติของท่าน อย่าทำอะไรละหลวมเกินไปจงเข้าใจว่าทำเราทำความดี จนทั้งเป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทั้งหลายเขามีความเข้าใจเราว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนัก <coughs> แล้วก็จงอย่าโทษเขาเพราะคนทุกคนเขามีปัญญา ต่อแต่นี้ไปก็จะขอนำเรื่องเปรตมาพูดให้ท่านฟัง การนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มามาเล่าให้ฟังก็นำมาจากบาลี ในตอนนี้ก็จะขอปรารภสักนิดหนึ่ง ว่าเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบนี้ ได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าการพูดธรรมะ ก็อาศัยบาลี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตรัสว่า กลัวชาวบ้านเขาด่าหรือยังไง ได้ถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านด่า แต่ว่าต้องการให้เป็นตำรา สำหรับเรื่องราวของ ของมาไตรภูมิ หรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานและมนุษย์โลก ท่านเรียกว่าไตรภูมิก็ตรัสว่าหนึ่งภูมิของนรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์ อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็จะขอนำเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟัง จะได้มีอารมณ์ไม่เฝือ ถ้าหากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทำได้ แต่มันจะกลายเป็นโอดอุตริมนุสธรรมไป จึงของดเว้นไว้ สำหรับเรื่องราวของเปรต ก็จะขอนำเอาเปรตประเภทที่ท่านหลายอาจจะไม่ได้คิด ว่าจะเป็นเปรต มาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรก เพิ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดีทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงปกครองมคธรัฐ จัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงปกครองในมคธที่หรือที่เรียกว่ากรุงราชคฤห์ ท่านกล่าวในบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรง มีปัญญาความรู้ผู้หนึ่ง ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอรรถคดี คนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชน ท่านผู้นี้ในตอนต้น ก็มีอุดมการณ์ดี ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆ ก็มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำกิจด้วยความซื่อตรง ไม่มีความประสงค์ในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าท่านทั้งหลายตำแหน่งผู้พิพากษา ถ้าได้กล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทอง ตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจิตใจไม่ดี ก็เหมือนกับพระเราเหมือนกัน ก็อาจจะมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมางอนง้อ มากราบมาไหว้มาขอความกรุณา ถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้ แต่ถ้าว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใคร ท่านกล่าวว่าลาภย่อมทำลายคนชั่ว และลาภสการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่ว ทำจิตให้เมามัวลืมความดีที่จะพึงประพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมอุดมการณ์ เช่นเดียวกับอมาตย์คนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลัง ในเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆต้องความความความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่ คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะ ก็มากราบมาไหว้เอาเงินทองมาให้ อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่ว ต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภ เข้ามาครอบงำจิต ติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญ เกิดมีความประพฤติทุจริตในหน้าที่ คดีใดที่ควรจะแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะ คดีใดที่ควรจะชนะแต่ถ้าว่าไม่ให้เงินก็ตัดสินให้แพ้ ท่านกล่าวว่ารับสินบน กลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางพระราชหฤทัย ถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ อาศัยที่พิพากษา ในตุลาการ เป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิคดีต่างๆ เรียกว่าอย่างในสมัยนี้ก็ถือว่าพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล ได้ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่า ท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง เพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่ม คือว่าอิ่มในยศถาบรรดาศักดิ์ ยศใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มี และพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลายที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่าน ทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกติ นี่ในเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพากษาอรรถคดีได้ ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติชอบ แต่เขายังเป็นคนในบรรดาท่านทั้งหลาย คำว่าคนมันแปลว่ายุ่ง ในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคน เงินเข้ามามามากกำลังใจของคนก็เป็นอกุศลนี่บรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มาก อย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสักการะบูชา อย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากบินแต่ความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำหนิแบบนั้นนะ ท่านนั้นหลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคน เขามาวิพากษ์วิจารณ์ต่อหน้าผม ว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าใคร เขามาพูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวโล้นห่มผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหน พอฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกสะเทือนใจ สะเทือนไม่ใช่ตกใจ รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่น เป็นนั้นว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงไม่มีเจตนาชั่ว แต่การกระทำตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาที่มีความเข้าใจว่าเราไม่ใช่พระ โปรดระวังนะครับ ระวังอย่าให้เขาชี้ตัวให้ผมทราบ ถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงใคร ก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วย เพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้ปกครองท่าน ฉะนั้นหากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทำความเลวต่อไป ถ้าไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเลวท่านก็จงอย่าเลวเลิกความเลวเสีย แต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลว แต่ในเมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกัน นั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้ เป็นนั้นว่ายังไม่รู้ว่าใคร ผู้มาโจทย์ยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนัก ก็จะต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้น ตัดสินขาดความยุติธรรม วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถ ครั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอทรงสมาทานอุโบสถศีล ก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อมาตย์ผู้ใหญ่ หลายท่านด้วยกัน สมาทานอุโบสถศีลพร้อมกันด้วยกับพระองค์ สำหรับท่านพิพากษาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีล แต่แต่ว่าด้วยอำนาจความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์ อาจจะไม่กลัวแต่อาจจะเกรงใจ หรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรง ชวนให้สมาทานอุโบสถศีลจะไม่ทำไม่ได้ก็จะเป็นการไม่ดี ไม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใด ก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วย ครั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนัก จึงได้กล่าวแก่อำมาตย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกัน ว่านี่เพื่อน ในความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาอุโบสถ เพราะว่าเรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหน เมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดี ไอ้ขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหน แต่ที่รวมร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกรงใจ ผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่เห็นมันมีประโยชน์ สำหรับอมาตย์ที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะว่านี่เพื่อนรัก ท่านสมาทานศีลแล้ว อย่าทิ้งศีลที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควร ด้วยว่าท่านเองก็เป็นอมาตย์ผู้ใหญ่ เมื่อสมาทาน ศีลต่อ เฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มันแล้วเมื่อลับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสีย คือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควร จะเป็นการปฏิบัติศีลเอาหน้าภาวนากันตาย ขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโบสถศีลให้ครบหนึ่งวันกับหนึ่งคืน แล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วน ถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเข้า เขาก็จะประณามว่าอมาตย์ผู้ใหญ่ของพระมหาพระราชา เป็นคนชั่ว ไม่ไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้ บรรดาท่านพิพากษาผู้นั้นเขาได้ฟังคำแนะนำตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้น ก็มีจิต ยินดีน้อมรับคำแนะนำ นี่เขายินดียอมน้อมรับในคำแนะนำนะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่จะปฏิบัติศีล เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจำใจ จนใจแล้วก็จำใจจะต้องรักษาอุโบสถศีล เพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเหล่าอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอุโบสถศีลได้ เมื่อรักษาอุโบสถศีลท่านก็อดอาหาร ไม่ได้บริโภคอาหารเย็น บ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอน เมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับ นอนดึก มันก็สับกระส่าย หลับ ไม่ช้า เพราะเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิ้ง รวมเข้าทั้งอ่าอะไรล่ะ ไอ้เรียกว่านารีภาชีกีฬาบัตร อบายมุขทุกรายการเวลาเย็นเขาปฏิบัติได้หมด ขั้นมาอดเข้ากำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิด ในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้น ความจริงเขารักษาอุโบสถด้วยความจำใจ ไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถ แต่คงมีอุโบสถอยู่ด้วยความจำใจแท้ๆตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกเปรต คือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่ เสวยทุกขเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของ เขาที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตา สำหรับเวมานักเวมานิกเปรตเป็นผู้เป็นผู้ที่เป็นผู้พิพากษา ได้อยู่ในวิมาน วิมานในสวยสดงดงามประดับประดาไปด้วยทองและแก้วแหวนเงินทองแพรวพราวสวยสดงดงามมาก แวดล้อมไปด้วยนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดล้อมสวยสดงดงามน่ารัก นี่จำใจรักษาอุโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมาก เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอุโบสถศีลด้วยความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง โปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาศีลแม้จะเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจ เหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวมันก็อิ่ม ร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วมันก็มันก็เย็น การรักษาศีลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิกขาบท ก็ปรากฏว่ามีคุณ มีความดีคือเสวยผลที่เป็นในในความเป็นสุข มีวิมานเรียกว่าเวมานิกเปรต แต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอกุศลกรรมที่ตนทำไว้ ที่เคยโกหกมดเท็จ พิพากษาไม่เป็นไม่เป็นไปตามความยุติธรรม ชอบกินสินบ่ายฆ่าสินบน และโทษที่ตนเคยเจนจาส่อเสียด ยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต่ให้เขาแตกร้าวความสามัคคี จึงได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นว่าท่านผู้ผู้พิพากษานี้รับผลสองอย่างร่วมกัน คือหนึ่งผลแห่งการอุโบสถศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมาน ทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปด้วยแก้วสวยสดงดงาม มีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุข และมีสภาพในความเป็นเปรตก็เพราะว่าอาศัยที่ท่าน ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ไม่ทรงความดี มีความทุจริตคิดไม่ชอบ นี่พระเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับ นี่ในสภาในสภาวะความเป็นเปรตของท่านนั้น ท่านบอกว่าน่าทุเรศเหลือเกิน ร่างกายสวยเหมือนเทวดา แต่ได้ว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบและก็คม จิกเลือดเลือดเนื้อสันหลังของตนกินเป็นอาหาร ทั้งๆที่อยู่ในวิมานเช่นนั้น ท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารทเถระเจ้า ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตนี้เข้า ซึ่งเห็นเปรตเสวยทุกขเวทนาสาหัสอย่างนั้น นี่ละบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่าน สำหรับเรื่องราวของเวมานิกเปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายในด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพิพากษาผู้นี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลยงทรงธรรมอย่างท่านพิพากษาผู้นี้ เพราะอาศัยจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์ แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งตั้งใจสร้างความทุจริต คือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนจะควรจะประพฤติปฏิบัติ องค์สมเด็จพระทรงสมบัติดีกล่าวยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกเปรตอรบรรดาท่านทั้งหลาย การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดสิ้นแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี